ไปเที่ยวฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นจะไปพักตรงไหนตามพลอยมาเลยค่ะ โอเค ตอนนี้ก็คือโรงแรมที่เราจะมาพักในคืนนี้นะคะ Life ค่ะ แอล วาย เอฟ เขาย่อมาจาก Life Your Freedom นะคะ ห้องนี้เลย หกหนึ่งสี่ เดี๋ยวไปดูกันพร้อมกันนะคะ อยู่ในย่านTenjinของฟุกุโอกะนะคะ ไปค่ะ โห นี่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 เดินตามเข้ามาเลย เอ่อเขาเรียกว่ามีระเบียงด้วย ปกติแล้วห้องที่มีระเบียงเนี่ยก็จะมีประมาณไม่กี่ห้องนะคะ Side by Side Plus นะคะ ก็คือจะมีสองเตียงเนาะ แล้วก็จะมีระเบียงด้วย ก็ชั้นหนึ่งเนี่ยก็จะมีประมาณสองห้องนะคะ แต่ว่าโรงแรมนี้เนี่ยคือเก๋มากนะคะ มีการดีไซน์ แล้วก็แต่ละห้องเนี่ยจะมีความแตกต่างกัน อย่างอันนี้มันเหมือนเขาเป็นแบบว่าของดีประจำภาค <laughs> ของดีประจำจังหวัดของฟุกุโอกะอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบว่าเครื่องจักสานเป็นพัดอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็นี่ก็จะมีทีวีนะคะ มีที่ชาร์จ แล้วก็ระเบียงให้เรานั่งชมวิวด้วยนะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไปดูห้องน้ำกัน นี่ก็เป็นห้องน้ำในตัวด้วยสะดวกสบายมากนะคะ สะดวกสบายมากค่ะ เพราะว่าตรงชั้นสามเนี่ยก็จะมีเป็นแบบว่า เอ่อ ลานเนาะ สำหรับนั่งพักกินข้าวกินขนมได้นะคะ เขาเปิดถึงดึกเลย แล้วก็จะมีเคาน์เตอร์ต่างๆ เอ่อ อาหารเช้ารวมด้วยนะ เราสั่งวอฟเฟิลไปน่ากินมาก เดี๋ยวมากินวอฟเฟิลกัน เดี๋ยวไปเดินดู facility ต่างๆใน Life นะคะ ก็ตรงโซนเนี้ยก็สามารถที่จะมานั่งพักแล้วก็มาทำงานได้ คือถ้าใครไม่ได้พักที่โรงแรมใช่ปะ ก็สามารถที่จะมา เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นแบบร้านกาแฟ สามารถสั่งกาแฟได้นะคะ ชิลมากเลย และนี่ก็คือห้องครัวนะคะ ก็จะเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงห้าทุ่มเลย มีอุปกรณ์ทำครัวต่างๆมากมาย สำหรับคนที่อยากจะมา cooking เอง ทำกับข้าวเองนะคะ แล้วก็จะมีเอ่อเรื่องของหม้อหุงข้าว เตาอบต่างๆนะคะ ห้องครัว เดี๋ยวไปดูอีกห้องหนึ่งคือห้องซักผ้า เวลาเราเนี่ยมาอยู่ที่นี่นานๆใช่ไหมบางทีแล้วเอากระเป๋ามาไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่าหาห้องพักที่มันมีห้องซักผ้า นี่ก็คือนี่เลย ซักผ้าอบผ้าแห้งตรงนี้สะดวกมาก แล้วก็เขาก็มีการออกแบบเป็นเอ่อดีไซน์ต่างๆเนี่ยดูลวดลายเป็นตู้คอนเทนเนอร์เออเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างเมืองนี้เนี่ยก็จะเป็นเมืองท่าที่เราชอบที่นี่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าเขาก็จะมีของให้เราหยิบขึ้นไปใช้บนห้องได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแมสนะคะ แล้วก็พวกเอ่อ Cotton bud พวกเอ่อกระดาษต่างๆ ยาสีฟันแปรงสีฟันก็สามารถหยิบจากตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี้นะ ตู้ข้างล่างเนี่ย แล้วก็ขึ้นไปใช้ได้นี่เป็นผ้าเอาไปได้ พักที่ LYF ใช่ไหม เขาก็จะมีโปรโมชั่นต่างๆ ของร้านอาหารที่อยู่บริเวณใกล้เคียงอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถที่จะยื่นคีย์การ์ดแล้วก็บอกร้านค้าที่อยู่ใน list แบบนี้นะคะ ขอส่วนลดได้ บางร้านก็จะมีแบบว่าเมนูพิเศษสำหรับคนที่มาพักที่นี่ด้วยนะคะ ก็จะเป็นร้านค้าที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เราสามารถสแกน คิว อาร์ code ไปได้เลย เมื่อกี้สั่งวอฟเฟิลเป็นอาหารเช้านะคะ วอฟเฟิลของเขาก็มาแบบอลังการงานสร้างมาก เต็มไปเลย มีทั้งเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ต่างๆ แล้วก็มีไอติมด้วย อาหารเช้าเรากินเหมือนขนมตอนบ่ายเลยนะ เออ แต่ก็ดีค่ะ แล้วก็ในเซ็ตก็จะมีกาแฟด้วยนะคะ มานั่งตรงโซน outdoor นี้ก็เย็นสบาย อากาศที่ที่นี่ก็เย็น แต่ว่าที่อื่นจะเย็นกว่านี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะคะ ชอบมากใครที่อยากหาที่พักใกล้ๆตัวเมืองนะคะ มีย่านช้อปปิ้ง แค่เดินออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะเจอแบบว่าเอ่อย่านที่ชื่อว่า Tenjin ก็จะแบบเป็นห้างสรรพสินค้า เดี๋ยวกินข้าวกันก่อน ก็ลองดูค่ะ สามารถเที่ยวเองได้ แล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพก็ ห้า ชั่วโมง ยี่สิบ นาทีเอ่อการเดินทางในฟุกุโอกะ ถ้าเราอยู่ในตัวเมืองก็คือใช้รถไฟ รถบัส ง่ายมาก easy มาเองได้สะดวก แล้วก็อย่าลืมมาพักที่ LYF นะคะ